สวัสดีค่ะ ตอนนี้เย็นๆจะกินสลัดกันนะคะ ผักสลัด อย่างงามเลย สวนยายปืด เก็บมาเมื่อเช้านี้ล้างสะอาดนะคะ ล้างทีละก้านนะคะ ล้างสะอาด อย่างกรอบเลยค่ะ ไม่ต้องใช้มีดก็ได้ แต่เราก็ใช้หน่อยนะ อันนี้จะทำสลัดให้สามีกิน ค่ะ แกกินแต่ลาบงัว จะไปขับรถแกก็กินแต่ลาบวัว เราก็จะทำสลัดให้เขากินนะคะ นี่นะคะ สลัดสลัดใบผัก ถ้าอยากได้สั่งได้นะ เก็บมาเมื่อเช้านะ สวนยายพืชเยอะเลย สั่งได้นะคะ สิบบาท สิบบาทขึ้นไป ทีนี้ก็จะเป็นข้าวโพด นี่ข้าวโพดหวาน ผักสลัดนี่สวนยายพืชอย่างงามเลยนะคะ ถ้าผู้ใดอยากกินก็สั่งเด้อ สิบบาท สิบบาทก็ได้ตั้งเยอะ แต่ว่าของแกมันกอใหญ่มากเลย ตั้งน้ำหนักเอาเลยค่ะ ไม่ได้แบบจับใส่เลยค่ะ นี่นะคะ จะมีข้าวโพดหวานแล้วก็จะมี ข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้จะแทนลูกเดือยเด้อ ต้มลูกเดือยยังไม่สุก เห็นมันเย็นแล้วก็เลยถามว่า พ่อจะกินหรือยัง กินแล้วจะทำให้ ข้าวโพดข้าวเหนียวก็แทนลูกเดือยได้นะคะ อันนี้ก็มีแป้งคือกันเด้อ สำหรับคนลดหุ่นแต่ว่ามันเป็นแป้งแบบ เซลล์เดียวค่ะ ไม่ต้องกลายเป็นน้ำตาลนะคะ เป็นแป้งก็คือเป็นแป้งออกมาเลย นี่เป็นข้าวโพดหวานกับข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ นี่ถั่วแดง นี่คือถั่วแดงต้มใหม่ๆ ถั่วแดงเม็ดใหญ่ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย ชอบแค่ไหนเราก็ใส่เลย กินถั่วไม่เป็นไรนะคะ คนแก่แล้วกินถั่วไปเถอะ ทีนี้ก็นี่มะเขือเทศอันนี้ก็ล้างแล้วเด้อ มะเขือเทศอย่างหวานเลยเด้ กินเมื่อวานเนี่ย มะเขือเทศ จะไม่ซอยกลมนะครับ ซอยแบบนี้เม็ดมันจะได้ไม่แตก จะได้อร่อย ค่ะ กรอบด้วยนะ เขือเทศเห็นไหม น่ากินบ้าล่ะ โอ้ลืมเอาไข่ต้มมา โอ้นี่ไงไข่ต้ม มีไข่ต้มนำ เดี๋ยวไข่ต้มก่อนนะแป๊บนึง มีไข่ต้มหนึ่งลูก พอเสร็จแล้วเอามากินเลย นี่ก็จะใส่น้ำ น้ำสลัด แบบนี้ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะ ใส่เข้าไปเลย โอเค ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะ นี่ครับ กินสลัดด้วยกัน เห็นไหม เห็นข้าวโพดหวานไหม ปิดหายหมดแล้ว นี่ มานะครับ กินด้วยกัน